ร้อยหนึ่งเพิ่นแหมคุ้มเลยนี่ล่ะชุดจุดจุเพิ่น มาพี่น้องมา
พอดีคนเยอะแบบนี้ดี
เดี๋ยวมาชิมก้อยพี่น้อง
น้องหลายมันอยู่ช่วงใด
โอ้
น้องหลายมันอยู่ช่วงใด
ซอยซอย ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพบกับผม อิแอบแซบนะครับ มื้อนี้ อยู่ทงไห้ทงนาเก่าครับแต่ว่าหักแปลกสถานที่เนี่ยเพราะว่า <laughs> อยู่ร้านเปิดใหม่นะพี่น้อง ร้านเปิดใหม่ของอบตชูนะครับ อ่าลุงชูที่เพิ่นเคยนั่งในช่องผมได้นั่งจุ หลายคลิปอยู่นะพี่น้อง มื้อนี้มาอุดหนุนเพิ่นมาฉลองรวมฉลองเปิดร้านใหม่เพิ่นนะครับ เพิ่นจัดอันนี้ให้ครับพี่น้อง นี่ครับน้องไล่ ลวกจิ้มเมืองโอ้ ทุกอย่างหกสิบบาทได้พี่น้องเมือง นี่ครับที่ที่ผมได้สดไปบอกว่า อ่าชุดจุที่มาเป็นเขียงเนี่ยร้อยเดียวพี่น้องเมือง โอ้ คุ้มคุ้มนี่ร้อยหนึงนี่คุ้มอาหารทุกอย่างยังก้อยนี่ครับก้อย ชุดจุตัวนี้ผมชิมไปแล้วได้พี่น้องนะหกสิบบาทได้ครับพวกเนี้ย เนี่ยต้ม อย่างละหกสิบบาทครับเริ่มต้นหกสิบบาทเขานี่ก็หกสิบบาทโอ้บ่แม่น <laughs> อันนี้ครับเต็บเขา
ตุ้ม
ของผมเองตัวนี้ <laughs> ครับเนี่ยเมืองเมืองเนี่ย นี่แจ่วขี้เพียเดี๋ยวลองมาชิมของเพื่อนว่า นี่ละยายพี่น้องมาชิมอยู่ร้านได้พี่น้องเด้อนี่มึงแจ่วขี้เพียเพิ่นบ่ย่างคน
จะได้มาเอาตันผู้ชมมารับชมเลยนะ
นี่ครับ นี่ละเป็นเป็นเป็นชุด
แหมเราเป็นผู้ชมที่ดีเนาะ
เมืองโอ้ร้อยหนึ่ง ครับแต่ ก่อนที่แสบเนาะพี่น้องเนาะกะ <laughs> ไล่ข้าวออกเนี่ยได้อพี่น้องได้อขออนุญาตเด้อ จริงๆแล้วอีสานบ้านเฮาเนาะครับการที่กินก้อยกินลาบกินของสดๆนี่มันก็ต้องมี เรียกน้ำย่อยนะพี่น้องเนาะอย่าว่ากันเถอะ ของแสบอยู่ที่ผู้มักเนาะครับ ขออนุญาตด้วยครับเด้อ ตามสูตรคนเฒ่าคนมามันต้องเซ็ตปากเลย มาโอ้ยเอาตับก่อนละ โอ้ยร้อยหนึ่งพี่น้องมึง โอ้ อืมร้อยหนึ่งเพิ่นแหม่ คุ้มเลยนี่ล่ะชุดจุดจุเพิ่น มาพี่น้องมา อืม ผมตายเบาเหลือง อืม มีกันเทนานนะพี่น้อง อืม ผู้บอกไง อืม นี่แหละเขาว่าหั่นไปนำตัวไปนำกินไปนำค่าเขียงมันยัง ได้อรรถรสพี่น้องเอ้ย อืม
อยู่รถพ่วงขางไว้เนาะไปให้ไปนาสบายใจ ว่านมาแล้วมาเลยเกียบยี่สิบเนี่ย โอ้อยู่นะ
อันไหน
มันไม่ไล่ๆแบบของ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
แบบของมัน ลุงมีอยู่เลาะทาง
นี่ครับมา
มีคนฝันดีนะ
บ้านเลขที่วันนี้
เพิ่นเอามาเก่าเนี่ย
อืม
เอามันตัวเดียวกันหนึ่งเก่าเก่าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งมันเป็นตัวเดียวกัน
น้องไล่น้องไล่ อืม
มันก็สี่สิบนั่นนะ สี่สิบมันก็พอดีคนเยอะมันบอกอีดี
เดี๋ยวมาชิมก่อยพี่น้อง
น้องลายมันอยู่ช่วงใด
โอ้
น้องลายมันอยู่ช่วงใด
สวยสวย
อ๋อช่วงนี้
อืม
น้องไล่ขาไล่อยู่แล้วกันเนี่ย
อืม
อันนี้ นี่เนี่ย อันนี้เนื้อขาลาย เป็นนี่น้องลาย
อันใดนี่มันสิไปดิ
นี่มันลายๆนะที่เป็นขีด
อ๋อน้องลาย
เป็น ลาย แล้วก็ออกกันหรอ
ยางหนุ่ม น้องไล่ยางหนุ่ม
มันมีขีดเนี่ยมันเป็นขีดอะไร
อืมแล้วก็ประมาณน้องลาย
อันนี้เพิ่งนั่งกินอยู่หน้าร้านนะครับ เพิ่นก็จะมีเพิ่งนั่งกินอยู่ข้างในนะครับ มาอุดหนุนกันหน่อยเด้อพี่น้องเด้อกับข้าวแซ่บ อืม
นี่ว่าไม่แดง
สดต้มสดต้ม
นะนี่ว่าไม่แดง ทนทน
อ๋อนี่
เออ เป็นหมาคนที่ไปป่า
อืมขม
ป่านั้นหัวปีไหมหัวปีไหมหัวปีอะไรก็มี
นัวเลยพี่น้องได้ผู้ได้มักสายขม
เออ เจ้าหัวปีนั่น
อืม
ยังว่าเขาเอามาเตะในหนังนั่นเนาะในป่าหลาย
อันไหน
นั่น หลังตาออกมาหลาย ไม่จ้อยนี่เบอร์หนึ่งในแลนด์ยังหันนี่กัน หรือว่าเลื่อยนั่นแหละ
ทั้งจุทั้งนี่พี่น้อง
นั่นปะ อืม ก็พ่อเขาขี่ไปฝึกตามบกกบคาบ้าน อันกบกองน้ำบ้านนะเขาติมาเขามาอยู่ใน
ที่ป่ากว้างนะ
ดูไม่แดงไม่
อืม
ยอม มันเป็นโขกเป็นโนนหลายทางไหน
โอ้ แซ่บพี่น้อง
มาแน่บิเจี๊ยบจับมาให้ตัวมากินกับเมียตัวโอ๊ย กินมีหมูนะคอยจะเสีย
แบบเริ่มเหมือนมันจะทำพอดี
บ่แม่น ดูเขายุ่งเบิด
ฮะ
เขายุ่งเบิด
นี่นะ
ยุ่ง
เอาว่ามันดูนะ มันคือคนละพัน ยุงลายยุงเหลือง
อ่าเราอุดหนุนแล้วว่า
ยุงมันคือกัน มาตุนนี่
จะสั่ง
กู
มาครับกินข้าวกินข้าว
สอนอยุงเรียนพัฒนาวิทย์
ไป
เกี่ยวกับสุพรรณจ้า กูเอาเกียรตินะ สอนกระมูโคเวท
แล้ว
อืม
แล้วไอ้มีดไอ้ที่อยู่ข้างซ้ายที่เพิ่นให้เท่าใด
ตื่นหลาย
ที่เพิ่นให้เฮามา
ที่เด็ดครับที่เด็ดตัวนี้
ที่ปลูกอยู่ข้างซ้ายไหม
อะไรม่วนเลย
น้องไล่เป็นแบบ
ที่ลุงน้ำใหม่มาไหม กก
นุ่ม
กกอิหยัง
มันเหนียว
ไปยุ่งเลยนะ
หกสิบหกสิบหกสิบ
ยุงลายมั้ง
เจ้าถึงว่ามันใหญ่เร็วเลยไปยุ่ง
หกสิบ ร้อยหนึ่ง
ยังว่ายุงลายยุงเหลืองยุง
คุ้มครับ
อืม
เสียตา
แล้วมันสีแบบ
มาเถาแก่น้อย มานั่งกินเขา
เอาครับเอาครับ
เจ้าของร้านมาแล้วพี่น้องเฒ่าแก่น้อยลูกชายเพิ่น
ในสุดอ่ะ
มามา
วะวะ ฮะ
มานั่ง
เขาเขาเขาบ่กินดิบ
โอ้ <laughs> เจ้าของร้านมันบ่กินดิบบัดนี้
เป็นหมูมาที่ไหม
กินบ่เป็นเนาะ บ่เคยกินจักเทื่อ
ต้องลวกกันนะ
แม่นครับ ก้อยก็ต้องก้อยขัว
ลวกกับต้ม
ลูกชายเพิ่นพี่น้อง
ไป เอาพวกไปละ
ลืมมั้ง
มันมีนี่ ใครเป็นคนเฮ็ดให้
ตาตาเห็นเห็นต้มเนี่ยต้มถุงนึง
นะครับ ต้มบ่
ก็ยังสั่งนะพงไปกิน
อ้าว
อืม
ลืมมั้งเนาะ
ลงไปก่อน
เอา
ก้อยเพิ่นแซ่บเลยพี่น้อง
ผมไม่เอา ผมมือตบ รสชาติไหน
ปั้นกลางก็ได้
ก้อยเพิ่นแซ่บแซ่บ อืม อืม โอ้โห
สลิงอย่างดี
เป็นอย่างเปื่อย
ให้เอาตีมาเบิ่งเอาเพิ่นว่าสิไปเบิ่งตลาดก็เลยมาเบิ่งเอาตัวกันมักเนาะ เพิ่นว่าตัวเก่ามัน มันหน่อยตัวนี้มันใหญ่กว่าตัวเก่า เนี่ยเพิ่นสิไปหว่านปลาเลี้ยงเพิ่น
อ๋อ
ทางงานเพิ่นว่าเอามาให้จักโลเนี่ยเด้อเพิ่น บ่ทันเห็นเอาตี ซีพีมา สามโตสี่โตโล สี่โตโลโลโลกว่า
เลี้ยงเพิ่นว่าตะกี้ให้ข่อยเลี้ยงโอ้เจ้าต้องต้องกระแสสูตรตัวไหนว่าบ่ได้ผลคือเก่า
เห็นปะลอยออกนี้มั้ย
เออ มาบ่น่าเลี้ยงดอก
มันบืนไปได้เหมือนเนาะสัญชาตญาณมันต้องกอกอเป็นแบบนี้ไหม นี่ออมใหม่มันยังไม่ค่อยออก
เอาไปลิ้นมันไปใส่อิหยังมันน่ะค่อยได้เอียน
ไหน
วางคู่กันเลยพี่น้องกวาดข้าวต้ม
เบ็ด
ฮะ
เบ็ด
เอาใส่เบ็ดนะ
เบ็ดไปหลอด เขาเรื่อยกว่าบ่ค่อยไปอันยาม มันไกลมันบ่เป็นตะไปลังลังมือกับตัวหนึ่งลังมือ มือได้มันเขา สามสี่ตัวก็มีบางทีก็เลี้ยแต่หมอง
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มันยังได้ตัวใหญ่อยู่ได้สามตัว
แล้วตอนนี้จักนาทีละ
สิบ
เบ็ด
ตัวมันได้สองโล
ผมก็เดี๋ยวไปใส่ไว้ทามมันมีห้อยคนยามก็เลยเอาขึ้นมา
อืม
ใส่ถิ่มไว้หลังเดียวเมื่อวานไป มันใส่ถือเลยเด้นี่
โอ้จุกับแสบก้อยกับแสบพี่น้อง
กับป้าหน่อย
น้องไร่กับแสบ เนื้อน้องไร่ไหม
ตักมากลับแล้ว โอ้
เอาพี่น้อง
โอ้ยของยางกูเลย
มื้อนี้บ่ได้ บ่ได้มากินให้หมดนะพี่น้องเนาะกินกับพี่น้องซ้ำนี่ก่อนนะครับ มาอุดหนุนร้านใหม่เพิ่นนะครับเพิ่น เปิดร้านใหม่ กะ มาลองชิมอาหารเพิ่น แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ก็ฝากพี่น้องนะครับถ้าอยู่ตำบลทับใหญ่ตำบลหนองบัวทองหรือตำบลไก่เคียงนะครับอยู่อำเภอรัตนบุรีนะครับหรืออำเภอไก่เคียงนี่ก็ได้ ถ้าผ่านมาถ้ามาเส้นรัตนบุรีมาบ้านทับใหญ่เนี่ยอยู่สายมือนะพี่น้อง ก็ลองเข้ามาแวะชิมเมืองนะครับอาหารบ่แพงครับ อย่างที่บอกราคาไปก็อย่างละหกสิบบาท แต่เนื้อจุเพิ่นเนี่ยชุดจุเพิ่นร้อยหนึ่งครับแต่ว่าคุ้มร้อยหนึ่งนี่ คุ้มเลย ครับ ก็ฝากแวะเวียนมาติชมได้เด้อพี่น้องเด้อ ครับสำหรับมื้อนี้ก็ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะ นั่งกินกับแม่บ้านตากล้องเพิ่นส่งหิวข้าวละ <laughs> จากลาไปก่อนครับพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
เนี่ยตาเขียวแล้ว
<laughs>